ระหว่างไปโรงเรียนกับไปเที่ยวชอบไปอันไหนครับ
โรงเรียน
มาเวขยัน
ได้โลเลย
แต่ละคนอ่ะนี่ไปไหนอยากไปไหน
อยากไปไหนครับ
อยากไปทั้งสองเลย
ทั้งสอง
โตความหวัง
ไปไหนก็ได้เลย
ถ้างั้นเดี๋ยวตอนเขาปิดเทอมอ่ะมามีจะลงให้ลูกเรียน
เรียนอย่างเดียว
ไม่เที่ยวโอเค
ไม่
ว่า adventure จริงๆเลยใช่ไหม
adventure อยู่ครับ adventure ไหมพวกเรา
adventure ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างสนุกสนานขนาดไหนกาย
สนุกมากเลย
อะไรสนุกบ้างคะ
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย
ก็นั่นแหละวันนี้มางานสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยของทททครับก็แบบเขาก็น่าจะเห็นแหละว่าพวกเราเที่ยวเยอะจริงๆแล้วก็ไปแต่ละที่คืออย่าเรียกว่าลุยดีกว่าพี่ เรียกว่า adventure คือชอบไปแบบ ไปฝังตัวอยู่กับคนพื้นที่อยากรู้ว่าเขาแบบใช้ชีวิตยังไงทำมาหากินยังไงกินอะไรนอนยังไงอยู่แบบไหนเราก็จะไปใช้ชีวิตแบบนั้นกับเขาไปอยู่โฮมสเตย์ไปซื้อของของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ต้องจัดการยังไงบ้างครับเพราะบ้านนี้ลูกเยอะมาก ไปเที่ยวกันต้องมีแบบผู้ช่วยมีอะไรยังไงหรือไหม
คุณแม่ยังไงครับ
ยิ่งเที่ยวผู้ช่วยยิ่งลดลงเรื่อย
เพราะว่าเขายิ่งรู้ว่าเขาต้องทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบบางทีถ้าไปเที่ยวเขาจะต้องจัดอาบน้ำแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ว่าเขาต้องทำเองเพราะว่าไหนๆเราไปเราก็ไม่สามารถขนคนไปได้เยอะเขาต้องรับผิดชอบส่วนของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคิรินๆคิรินนอนกับ
ง่ายนะ
dad ใช่ไหมเวลาไปเที่ยวอะ เวลาถอดชุดจะอาบน้ำต้องคิรินต้องทำอะไรลง เวลาคิรินถอดชุดอ่ะ
อ๋อคิรินต้องพับผ้า
ต้องพับผ้าไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยววันต่อมาเราก็ต้องไปเที่ยวต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้หน้าที่
มีใส่ซ้ำไหม
ใส่ซ้ำไหม
มีครับ
มีครับมีกางเกงในมีซักบ้างไหม
ไม่มี
ไม่ซักใส่อันเดิมนั่นแหละ
เอาง่ายๆว่าเหมือนเราต้องสอนใช่ไหมถ้าไม่ทำก็คือรอบหน้าจะไม่ได้ไปอย่างนี้ปะ
มันก็คือเหมือนเราต้องบอกเขาว่าต้องช่วยช่วยกันแหละเพราะว่าเราเวลาเราไปเที่ยวเราก็จะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเดี๋ยวเรานัดสถานที่นี้นะเดี๋ยวเราต้องไปขับรถขับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันไม่ทันนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนต่างคนต่างรู้ว่าแบบโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกมาถึงคนไหนอาบก่อนคนไหนอาบก่อนเราคุยกัน
แต่ว่าช่วงไปเที่ยวนี่คือจะไม่ดื้อเป็นพิเศษ
ดื้อไหมช่วงไปเที่ยวหนูดื้อไหมคะ
ซนบางครั้งก็ดื้อ ทุกครั้งก็ดื้อ
จริงๆลูกๆสามคนนี่ไลฟ์สไตล์เหมือนกันไหมหรือว่าไปด้วยกันได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความ ไม่เหมือนกันในความเหมือนกันพี่ คือ เขาอ่ะสามารถใช้ชีวิตร่วมกันแบบเป็นครอบครัวไม่ว่าจะสถานการณ์แบบไหน เช่นจะแบบเที่ยวแบบชิลๆไฮโซ จะเที่ยวแบบลุยๆเดินป่า ไม่มีอะไรกิน ต้มน้ำดื่ม อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความเหมือนกันในตรงนั้น แต่ชีวิตส่วนตัวของเขาหรือว่าแบบจริตของพวกเขาอ่ะก็จะแตกต่างกันไปตาม character ของเขาครับ
ไม่มีงอแงว่าอันนี้ฉันไม่ไปอันนี้ฉันไม่เอาคนนู้นจะไปนี่คนนี้จะไปอันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะน้อยมากน้อยไม่แทบจะไม่มีเลย คือเวลาเราทำตารางเที่ยวที่ไหนอ่ะ เราก็จะมาบอกเขาว่าโอเค เดี๋ยวเราไปแม่ฮ่องสอนนะเขาจะรู้แค่ว่าเขาไปแม่ฮ่องสอน แล้วพอไปหน้างานเสร็จปุ๊บนี่ไงเดี๋ยวพามาเที่ยวแล้วเขาก็จะโอเคเขาอยู่ได้อะรู้เหมือนแบบ
ขอมีแค่แบบ ผ้าห่มเขา จริง
ไม่งั้นผมนอนไม่หลับ
ส่วนใหญ่เหมือนอยากจะไปลำบากกันมากกว่า ชอบลุยโคลนลุยอะไร
ชอบลุยชอบลุยโคลนชอบอะไรมากกว่าเหรอลูกหรือว่าไง
ชอบลุยมากกว่าโคลนค่ะ
ชอบลุยลุย
ไม่เอาแบบติดแอร์ไม่เอา
ติดแอร์ก็ชอบ
ไม่เอาไม่เอาแบบน้ำเย็นไหมแบบ ตักตักอะตักอะ
อุ้ยครั้งที่แล้วอะนะ
เออ
โห อย่างนั้นก็ ก็ได้อยู่ สนุกอะ
ข้างห้องน้ำเรามีอะไร
หมู
<laughs> มีหมูข้างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกสนุกครับผม
เขามีความเป็นพี่เป็นผู้นำไหมฮะช่วยแบบจัดแจงน้องคอยอะไรเงี้ย
แล้วก็เราก็คุยกับหมูด้วย
พี่คิรินมีความเป็นพี่ไหมแบบช่วยจัด
ดูแลน้องอะไร
ดูแลน้องไหม
มีครับ
มีเหรอมีไหมนาล่า
เด่นเด่น
เขาดูแลเราไหมลูก เขาดูแลเราไหม
ดูแล
ดูแล
ดูแลเราไหม
ดูแลครับดูแล
ก็ผมว่าเขาเหมือนแบบถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพี่น้องที่แต่อายุเขาไม่ได้ห่างกันมาก มันก็เหมือนจะเป็นเพื่อนกันนะครับผมแล้วก็เขาก็ได้ในทุกครั้งที่เราไปเที่ยว ในทุกครั้งที่เราไปหาความสุขกันเนี่ย นอกเหนือจากที่เขาค้นหาตัวเองให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เขาก็ค้นหา เพื่อนร่วมทริปนั่นก็คือพี่น้องเขาเพื่อมัน จะได้สร้างความสัมพันธ์ให้มันแบบมั่นคงขึ้น แล้วก็แน่นขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
อย่างนี้เวลาเกิดมีโรงเรียนเปิดอะไรเงี้ยจะทำยังไงครับ
ที่โรงเรียนก็
เปิดครับผม
แล้วเวลาจะไปเที่ยวยังไงไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
แผนเที่ยวล่วงหน้าเลยค่ะ เรารู้ว่าโรงเรียนจะปิดอาทิตย์ไหนในปีนั้นน่ะ ใช่อย่างที่รู้บอกรู้แผนเที่ยวกันล่วงหน้า อย่างปีนี้เรารู้ว่าเดี๋ยวโรงเรียนธันวาจะปิดวันไหน
ปิดวันที่ 14
แล้วก็เปิดอีกทีเมื่อไหร่
เปิดอีกทีวันที่ 7 รู้แล้วช่วงนี้
14 ถึง
ฉันไม่อยู่แน่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือไม่มีแทบจะไม่ได้ใช้ชีวิตในกรุงเทพกันเลยคือพอมีช่วงจังหวะว่างปุ๊บก็ไปแล้วออกจากจังหวัดแล้ว
ถ้าปิดเทอมนะคะ ถ้าปิดเทอมเล็กจะปิดเทอมใหญ่ส่วนมากแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลย
แต่ว่าถ้าชีวิตประจำวันก็อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านตลอด
ใช่
อยู่ที่บ้านแล้วเป็นไงฮะ มันเหมือนแบบว่าเขาเรียกร้องสมมติว่าตามจังหวะที่อยู่ที่บ้านแล้วเขาเรียกร้อง เดี๋ยวนี้อยากจะไปต่างจังหวัดอยากไปเที่ยวอีกอะไรอย่างเงี้ย
การเที่ยวมันก็คือแบบรู้ว่าไม่มีใครตรงนี้ไม่ชอบเที่ยว อยู่ที่แค่ว่าเราชอบเที่ยวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่าเที่ยวมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการแบบพักผ่อนพอเวลาทำงานหนักหรือเรียนหนักๆ เราก็แบบ อยากไปเที่ยว เพื่อที่ไปชาร์จพลังแล้วกลับมาใหม่รู้ว่ามันเป็นการแบบต้องกลับไปพักผ่อนไปชาร์จพลังอยู่ที่ว่าชอบแบบสไตล์ไหนก็ไปเที่ยวสไตล์นั้นเลย
ไม่ค่อยมีหรอกครับไม่ค่อยมี
มีแต่น้อยมากๆ
มีแค่แบบช่วยแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเตือนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเอเดน กินอะไรนะซ่า
เหมือน
ควายครับ
ซ่าควาย
คือเขาล้มว่าควายไงวันตอนเช้าพอดีพอเราเห็นเขาล้มควายเสร็จปุ๊บเขาก็ หั่น
เนื้อสด
จิ้มกินเลยสดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ด้านชอบอีก โอ้โห กินไปทั้งขาเลยมั้งเอเดนอ่ะ กินกินเขาก็เลยแบบเขาก็แบบอุ้ยระวังพยาธินะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ ไม่เป็นไรผมว่าพยาธิเวลาลงท้องลูกผมอ่ะ มันตายเลย
แข็งแรงลูกเรา
ไม่เราเชื้อเยอะกว่าเยอะ ของเราได้สะสมกันมาแต่เกิดแล้ว ใช่ก็ ไม่รู้อ่ะเป็นสิ่งสุดท้ายที่พกเลยพวกยาท้องเสีย
แต่ไม่ค่อยมีปัญหาสุขภาพอะไรใช่ไหม
ไม่ค่อยเลยครับใช่
แล้วเราไม่กลัวเลยเหรอว่าสมมติว่ามันด้วยความมันเป็นแบบเนื้อสดจริงๆเนื้อสดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กลัวเลยเหรอเฮ้ยมันแบบมันอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อควายอ่ะมันไม่ใช่เนื้อหมูสดไง
ไม่
ถ้าเนื้อหมูสดเรายังพอรู้ว่าแบบหมูสดนะ หมูดิบอะไรอย่างเงี้ยมันทานไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วชาวบ้านตรงนู้นเขาก็กินกันเนาะ
คือแบบ คือเราเรา
เด็กๆเขาก็กิน
มองอย่างนี้พี่ ถ้าคนพื้นที่ทานได้ แสดงว่ามันเป็นจากอาหาร เราไม่ได้ทานทุกวัน เราทานเพื่อได้ลอง ถ้าเขาทานเพื่อเป็นอาหาร แสดงว่ามนุษย์ก็กินได้ เราก็ควรที่จะได้ลองกิน สมมุติในกรณีที่เราแบบเป็นอะไรขึ้นมา แน่นอนมันก็ ต้องมีเวมีไปโรงพยาบาลอะไร แต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันมันคงไม่แบบ
แต่เรียกว่าก็คือน้อมรับฟังความคิด
รับฟังรับฟังค่ะรับ
ฟังครับผมใช่
ก็จะมีคอมเมนต์ที่บางอันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากเลย เราไม่ได้นึกถึงมุมนี้เลยจริง ๆ เราก็เอากลับมาคิดอะไรอย่างเงี้ยเอามาเอาอันไหนที่เรารู้สึกว่า อาจจะแบบคนละไลฟ์สไตล์กับบ้านเราอันไหน
ครับ
ก็ปล่อยผ่านไป
ใช่ก็อันไหนที่เป็นประโยชน์ก็เป็นเรื่องที่ดี บางอันก็ไม่เป็นประโยชน์เขียนมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้บางคนนะ บางทีผมมาชอบพูดเล่น นี่เดี๋ยวฝากบอกเลยผมมาชอบพูดเล่นเรื่องแบบ คนชอบถามว่าบ้านราคาเท่าไหร่ที่ดินผมก็พูดไปเว่อร์ๆเนาะ
เออ
ไอ้แบบราคาเว่อร์ๆอะ ก็ทะลึ่งเชื่อกันอีก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไอ้ราคาแบบนั้นน่ะ แล้วคราวนี้คอมเมนต์ข้างล่างก็สนุกกันใหญ่เลย ผมก็ใจจริงก็ผมก็อยากตอบมากเลยแต่แบบ ถ้าคิดกันไม่ได้แค่นี้ก็ปล่อยเขาเถอะ